อ่ะสวัสดีครับแม่ปันครับ เลขแม่ปันงวดก้อนก็ให้นะครับขออายุพอยงเด้อนะครับ อายุหกสิบเอ็ดปี เลขก็ออกหกหนึ่งตรงๆเด้อนะครับ ในงวดนี้ก็มาตามให้คือเก่านะครับ มาตามลายมือระยะกับว่าฝันเทียงมันจะฝันเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นว่างวดนี้ฝันสั่นๆฝันแข็งๆพี่น้องนะครับ ย่าไปกินหมูสมแล้วว่าสมพักก็สั่น
<laughs> สม
เอาสั่นพี่น้องลองติดตามในทางความฝันของคุณยายนะครับ
สมคักสมคัก
เป็นไงยายผมจะฝันบ่
เอ้ามันก็ดู
อืม
อืมหกสิบเอ็ดว่ะ
อืม
ว่างั้น
มันนี่ยายฝันว่าจังได อืมมาตามได้มือกับบ่ฝันจังเที่ย มันจะฝันว่าซั่น
ฝันว่าแม่ใหญ่อั่น จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังบุ อยู่เทิงเรือนเทิงเรือนเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเฮ็ดอยู่บัดนี้อั่น มีที่นอน ใหญ่เป็นผ้า คือผ้าโตโต้นี่ล่ะ ปูอยู่เพิ่นก็นั่งเฮ็ดอิหยังอยู่ข้างกันนั่นล่ะ บัด เพิ่นว่ามาเอาซะแม่มาเอาซะแม่มาเอาหยัง เพิ่นเอิ้นใส่ ปานมาเอาเด็กน้อยซะแม่เด็กน้อยไส เลยมาเดะบัด คือเตียงนำเรานี่ล่ะ เด็กน้อยมันสิอยู่คืออั่นแหม
อืม
คือพลอยนี่
ครับ
มันสิไหลไปตกอันตอดไหลไปตกที่นอนแม่ใหญ่บัดเฮ็ดมือกูคาอยู่เอาซะแม่มันสิตกล่างมันสิตกล่างอย่าให้มันตกเด้อว่าซั้น เลยแล่นมาก็เลยมายืนอยู่ล่างล่ะบ่ขึ้นมา ยืนอยู่ก็เลย มาหยิบมันนอนอยู่จักเมตรนี่ล่ะนี่ มันสิตกหิมนี่ บาดก็เลยจับผ้าแพรหิมนี่กับหิมนี่เฮ็ดจั่งซี้ มันยิ้มแหมเด็กน้อยแหม
อืม
เด็กน้อยแดงแดงอยู่เดะน้อยอีหลีว่าซั่นเถาะ
เออ
แล้วมาหยิบขึ้นอ้าว เออหัวก็เกิดก็ยิ้มเป็นเลยว่าจั่งซี้ นั่นล่ะมึงเอาโลดมึง มาเอามันโลดว่าซั้นว่า เออว่าซั้น ก็ยืนอยู่หั้นล่ะก็ว่าเอาอยู่ดอกแต่ว่าแฮ่งแฮ่งบ่อุ้มแหม ก็พี่บางกว่าสิเด็กน้อยก็ยิ้มใส่ก็เบิ่งอยู่ ว่าเอาโลดเอาโลด เอาเฮ็ดหยังเด้อมือกูคา คาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่เอาโลดว่าซั้น ก็ รู้เมียขึ้น แต่บัด
อืม
น้อยน้อยส่ำน่ะ
ผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยให้
กูเลยว่าเออกูเลยว่า เด็กน้อยมันนอนอยู่หั้นล่ะ อันยังว่าเพิ่นเอิ้นไปเอา
เออ
ก็เลยไปก็เลยไปยืนเบิ่งเด็กน้อยยืนเบิ่งแล้ว เอาไปหยิบผ้าแพรจั่งซี้เด็กน้อยเลยยิ้มใส่ว้ายหัวก็เกิดก็ยิ้มเป็นเลยว่า
อืม
เพิ่นเลยว่าอืมมึงยิ้มดีดีว่าซั้นว่า เอาโลดมือกูคาอยู่ว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
แต่หูเมียขึ้นกูเลยว่าฮ้ายมันสิบ่แม่นสิบเก้า เก้าสิบเอ็ดซะบ่ซั้นเดะ
อืม
ความคิดเนาะ
ครับ
ก็ว่าซั้นแหล้ว
วันผู้เฒ่าก็เด็กน้อยเนาะ
อืม
เด็กน้อยแยกทีหนึ่ง
เออ
ผู้เฒ่าเป็นเก้าเนาะอืม
น้อยก็น้อยคักโพดน้อยแดงๆอยู่เว้ยเนาะแต่ว่าไม่ยิ้มใส่เฮาอันนี้แหม
อืม อืมเก้าหนึ่ง
นั่นล่ะตั่ว
อืม บอกสามเซนมาใหญ่
บ่ดอก
เออเอาตามยายว่าละ เออผู้เฒ่าก็เรียกน้อยเนาะเก้าหนึ่งเนาะ
แม่นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเท่านั้นล่ะส่ำนั้นล่ะมันอยากได้มันกลับเอาโลดคนบ่กลับ
ฝัน ฝันสองมีไหมยายเหมือนคือว่าสองสองฝัน
มี
ฝันสองวางในฝันสอง
ฝันสองก็บ่ยาวเด้
อ่า
ฝันสอง ฝันสองฝันว่าอั่นแต่งงานแล้วใหม่ๆ
อืม
เลิกเลิกยามมื้อเช้านี่ล่ะบ่ทันได้นอนดอก แต่งงานแล้วใหม่ๆ ก็เลยอั่นคนก็เลิกหนีหมด เลยว่าอั่นโอ๊ยบักโมแหม คนกินบ่เบิดหลายเอามาไว้หลายมื้อมันสิเน่า เอามาถ้าเอาแนวมันแหน่ว่าซั้น เขาก็เลยเอามาผ่า ผ่าแล้วปั้นในมันใส่โปมันล่ะกูเลยสิเอาไปตาก เอาไปตาก เอาไปนี่ก็เหี่ยใส่ขี้ดินแห้งวางลง แม่สิงมาแม่สิงดึงขึ้นสิเหี่ยลงใส่ดินอีก กำเอาอีกเด้อว่าเสียดาย
อืม
กำบักแตงพอเปิดขึ้น หัวควายแหม
อ่า
เขาลอกหนังออกใหม่ๆลอกออกใหม่ๆเลือดแดงจึ่งครึ่งซี้นมันนี่เป็นร่อนเป็นร่อนอยู่นำซอกคอมันแหมเขาตัดคอมันออกแต่หัวมัน
อ่า อ่า
ซี้นมันเป็นร่อนเป็นร่อนป๊าดเลยว่า อั่น ใหม่ใหม่อยู่ซี้นมันสะเม็นยึกยักยึกยักอยู่นั่นแหม
อืม
ผู้ใดสิมาเฮ็ดจั่งซี้ โอ๊ยว่าซั้นคิดได้ล่ะมันแม่นเขาลักมาเขาย้านคนเห็นเขาเอาแต่ทองนั่นมันซี้นมันหลายเขาก็บ่เอาเขามายัดไว้ในนี้บ่ว่าซั้น ก็เลยย้านเขาเห็นย้านเขาเจ้าของก็เลยเอากระดาษล่ะมาปกไว้ ปกอั่นหัวควายไว้ในหั้น
อืม
ก็เลยย่างย่างออกมาจากหั้นล่ะ มือกำในบักแตงเนาะย่างออกมา เลยอั่นย่างมาย่างมาพันเห็นพ่อใหญ่เสาหมู่กำนันรัฐเขาบักโตเขาบักอั่นหมู่นั่น
เนี่ยคือว่าสันๆได้ก็ยาวแท้
นี่อั่น เขาสิลง สวรึว่าอิหยังนี่ล่ะ กำนันรัฐเป็นผู้ลง พอกำนันรัฐกับซุมหมู่บ้านกับซุมอั่นลูกเขาอีงัด ก็เลยถือใบ เนี่ยน่ะใบว่าอันเบอร์นั่นเบอร์นี่นั่นถือไป
เออเออ แฮกก็บอกว่าเป็นสันตัวน้องไว้
ถือไปเบอร์นั่นเบอร์นี่ถือไปบัดนี้อั่นเขาเลยว่า มาเด้อ พี่น้องบัดนี้ สิเลือกตั้งมาขอคะแนนเขาว่า เขาแจกอันใบปลิวว่าซั่นเบอร์ว่าซั่นแจกเบอร์แม่นหยังล่ะว่าซั่นว่าเบอร์แปดว่าซั่นผู้ออกก่อนว่า
อืม
บาดนี้พี่นางบูเรือเฮ้อเบอร์แปดตะจื้อง่ายคักแต่บาดนี้ตัวเดียวมันบ่แม่นว่าซั่นบักโตว่าสี่แปดเด้แม่ป้าสี่แปด
อืม
บักโตเอิ้นบอกกู
อืม
กูยืนอยู่สี่แปดแม่ป้าสี่แปดก็เลยว่าพี่นางเจ้าก็ว่าตัวเดียวตัวหวานสองตัวมันมันสี่แปดว่าซั่นอันนี้อันพ่อใหญ่อันอยู่น้ำเขานั่นละบ่แจกใบปลิวน้ำเขาล่ะก็อยู่ซื้อโพ้นนั่นล่ะ
อืม
พ่อใหญ่นั่นเลยว่ากูสิย่างมาเขาสิย่างไปพ่อใหญ่นั่นเลยว่าหนึ่งศูนย์หกว่าซั่น
อืม
พ่อใหญ่นั่นว่ากูเลยคิดพ่อว่าเออมันหัวควายอยู่ในหันเนาะกูคิดว่า
เออ
อยู่ในโพ้นน่ะนะ
อืม
ก็เท่านั้นล่ะกูเลยหูนี่
อืมก็ว่ามีสองเลข
เออมันเป็นสองเลขตัว
สี่แปด
เออ
สี่แปดกับหนึ่งศูนย์หก
อืม
เอานะครับมีสองข้อฟันยากจังหน่อยนะครับอืมเอานะครับกะยาวจังหน่อยเด้อนะครับยายคลิปแรกสั้นสั้นคลิปสองว่าเว้าสั้นๆนะยาวยาวนะครับ
ให้มันตื้มกันให้มันพอดีตัว
เออ เออเพิ่นเลยว่านะครับคลิปแรกนี่ผู้เฒ่าให้เด็กน้อยย่าไปยืนเบิ่งเบิ่งแล้วก็เลยเห็นเด็กน้อยไปเปิดเบิ่งเด็กน้อยก็ยิ้มใส่ตัวย่ายตีเองเก่าหนึ่งเด้อนะครับคลิปสองนี่ยาวจังหน่อยหมอรวยโดนเราตัดตอนย่ายไปพาไปแตงโมเอาแต่ไหนไปแตงโมไปตากนะครับก็เฮ็ดเฮียลงเฮียลงลงไปลงมาก็ได้กระดาษมาห่อไปพ่ออยู่อันบ่องเขาพอทานไว้ย่ายพ่อหัวงัว
หัวควายหัวใหญ่อยู่ในหัน
เออ หัวควายนะครับหัวบางแง่นะหันเขาก็เนี่ยก็ยังบักหลายเป็นวานะครับ
เขาปาดไม่ไม่กินที่จักจัก
ก็เลยยังไปโปกไว้อีกนะครับบ่ได้เอา
แต่ว่าหนังมามี
บ่ได้เอาดอกกระดาษโปกไว้ก็เลยก็เลยไปพ่อเขาเจ้าเรียกตั้งสวซุมพนะซุมพญเสาลงเบอร์แปดว่าสั้นนะครับผู้หนึ่งก็เลยทวงว่าแม่นสองเบอร์สองเลขว่าสั้นสี่แปดว่าสั้นนะครับแล้วอีกผู้เฒ่าอีกผู้หนึ่งก็ว่าไว้ผู้ใดบอกว่าหนึ่งศูนย์หกนะ
บ่เอา จักผู้ใดล่ะเขาเจ้าไปน้ำกันไปหาเสียงน้ำกัน
อืมก็เลยว่าหนึ่งศูนย์หก
อืม
อืมนะครับก็
ยืนก็ยืนอยู่ซื่อพ้นล่ะ
เออเออ
บ่สิสวนมาพี่เขาเจ้าสิสวนไปแล้วยืนอยู่นี่พ้นอยู่นี่
อืม
บาดบักโตว่าอันสี่แปดได้ไหมป้า
อืม
กูก็สิกลายไปเขานั่นเลยว่า เอาเหลียวมาเบิ่งดูเราเลยว่า หนึ่งศูนย์หก
อ่ามีผู้หนึ่งอยู่ผู้เฒ่าอยู่โพดนะว่า
เราอ่ะ เออ ทำนั่น
หนึ่งศูนย์หกเด้อนะครับก็สรุปว่า มีสามโตซ้ำนี้นะครับเลขย้ายในงวดนี้ ก็สิ ประมาณนี้แหละครับก็ฝันสองย่างจังหน่อย ก็ทวนรวบรัดตัดตอนเด้อพี่น้องฟังเอา ผู้ใดว่าเขาจะกระย้อนฟังเอาเด้อนะครับเลขย้ายมันยากจังหน่อยนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ฝันแบบนี้แหละมันเข้าไปเต็มๆเด้อพี่น้อง วันนี้ก็คือเก่าล่ะเก้าหนึ่งสี่แปดศูนย์หก หนึ่งศูนย์หกก็ขอให้ช่วงประมาณนำแม่ปันเด้อนะครับ อืม ฝันแรกก็บ่ยาวเนาะยายเนาะ
อืม
ก็คือว่าผู้เฒ่าบอก บอกไปเบิ่งเด็กน้อยจะให้เด็กน้อยยายก็เลยไปเอา ไปเปิดเบิ่งก็ยิ้มใส่เลยแต่ยายเด็กน้อย อืมผู้ชายมีหญิงยายฮู้บ่ บ่ฮู้เนาะ
บ่ได้เบิ่ง มันน้อยๆแดงๆอยู่
อืม ครับ
แต่มันนอนอองรองอยู่มันบ่นุ่งอีหยังดิ
เออเออ
ให้ว่านอนอยู่เทิงที่นอนแต่แล้วบ่เอาอีหยังห่อ
อืม เด็กน้อยเนาะ
ว่าเด็กน้อยอ้าเด็กน้อยแดงๆก็ยิ้มเป็นน่ะ
เออ
หัวแต่คนเป็น
เออ ธรรมดาเด็กน้อยนี่ เขาก็สิตีมีหนึ่งสามเนาะ หาหนึ่งสาม แต่ว่าเอาตามยายว่าเลยนะครับตีง่าย เก้าหนึ่งนะครับหรือบ่ได้ตีอันใดก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ
ดีโลดผู้ใดอยากตีได้
อืมนะครับ แล้วก็มีนี่แหละในบักแตงนี่แหละนะครับ เขาเจ้าสมัครสวนี่แหละบอกเป็นเลขเลยนะครับ ที่แรกก็ว่าเห็นตัวเดียว เลขตัวเดียวบัดผู้หนึ่งเลยถ่วงมาว่าสี่แปด อีกผู้หนึ่งก็ถ่วง เป็นผู้เฒ่าอยู่พ้นบอกหนึ่งศูนย์หกเด้อนะครับ ก็เป็นตัวเลขชัดเจนในวันนี้เด้อนะผู้ฝันคุณยายเอาพี่น้อง เขาข้าวซับเดียวละเว้าหลายว่าอะไรมันเลขมันยาวนะครับ สรุปเป็นโลดนะครับ ก็คือ คุณแม่ปันบอกในวันนี้นะครับ
อย่าไปฟังมันหลายเลยต่อเห็นเลขก็เอามาโหลดซื้อมาโหลด
อืม แม่นอยู่
มันมัก
ฟังหลายมันบอกยาก <laughs> มันยาว หนึ่งเก้าสี่แปดหนึ่งศูนย์หกด้วยพี่น้อง
คันบอกน้อยๆก็บ่ซื้อคือเก่า
เออ ทวนเอาโลดวันนะ
เห็นบ่หกสิบเอ็ดว่างั้น
เออ
ก็โตเดียวโหโลล่ะมันก็ออกบ่
เอาเนี่ยพี่น้องมันนี่งวด
คันอยากซื้อก็ซื้อไป
หน่อยก็งวดก้อนอีกเอาซื้อเด้อพี่น้องนะครับงวดนี้เฮงๆปังน้ำคุณยายเด้อนะครับ ช่วงวันมันนะครับสำหรับงวดนี้ เรียกว่าหลายตัว คัดมาพิเศษแล้วสามตัวหนึ่งวันเนี่ย ครับเอาซื้อเอานะครับเพื่อมากแล้วก็ตัดเอานะครับ ไม่หลายตัวมันซื้อยาก เอาตามนั้นเฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับ